I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเชื่อมั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าวาตารุเอนโดจะเป็นตัวหลักให้กับลิเวอร์พูลได้และเขาก็ทำมันได้จริงๆฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับได้ออกมาให้ข่าวล่าสุดผ่านบัญชีทวิตเตอร์ส่วนตัวที่อาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกใจฟูเป็นอย่างมากเมื่อทางนั้นนักข่าวรายนี้ยืนยันนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นรู้ดีอยู่แล้วว่าวาตารุเอนโดเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนทั้งที่ความเป็นจริงแล้วนั้นบอสชาวเยอรมันรายนี้ยังไม่เคยรู้จักกับนักเตะรายนี้เป็นการส่วนตัวด้วยซ้ำและเจอร์เก้นคล็อปก็เห็นฟอร์มการเล่นของวาตารุเอนโดผ่านทางวิดีโอที่ทางทีมงานส่งมาให้เขาดูเท่านั้นนะครับ โดยเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นตัดสินใจเซ็นสัญญากับวาตารุเอนโดเข้าสู่ทีมนั้นมันก็เนื่องมาจากการที่ลิเวอร์พูลพลาดคว้าตัวมอยเซสไกเซโดมาร่วมทัพเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งที่ณตอนแรกลิเวอร์พูลสามารถตกลงค่าตัวและยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์ไปให้กับทางด้านไบรตันพิจารณาแต่ท้ายที่สุดแล้วมอยเซสไกเซโดกลับเลือกที่จะตอบปฏิเสธลิเวอร์พูลเพราะต้องการที่อยากจะย้ายไปค้าแข่งกับเชลซีมากกว่าและจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เองทำให้ลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแผนและไปคว้าตัววาตารุเอนโดมาจากสตุตการ์ดในราคา สิบห้าจุดหก ล้านปอนด์ โดยทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมายืนยันว่าเจอร์เก้นคล็อปที่เป็นคนตัดสินใจให้สโมสรไปคว้าตัววาตารุเอนโดเข้าสู่ทีมให้ได้นั้นที่แท้จริงแล้วบอสใหญ่ชาวเยอรมันรายนี้เชื่อมั่นในตัวของวาตารุเอนโดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าท้ายที่สุดแล้วกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นในวัย สามสิบ ปีรายนี้จะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลในที่สุดนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจอร์เก้นคล็อปใช้ความรู้สึกแบบไหนกันในการตัดสินใจคว้าตัววาตารุเอนโดเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์โดยเขาแทบจะไม่รู้จักนักเตะรายนี้เลยด้วยซ้ำเพียงแต่แค่ยอกสมาเก้เพียงคนเดียวเท่านั้นที่รู้จักและได้แนะนำให้กองกลางทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้กับเจอร์เก้นคล็อปโดยในช่วงต้นฤดูกาลที่วาตารุเอนโดยังไม่สามารถปรับตัวกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลและความเร็วของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นั้นทำให้ตัวของเขานั้นเกือบที่จะหมดอนาคตกับลิเวอร์พูลไปเลยก็ว่าได้แถมในตอนนั้นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ยังยึดตำแหน่งกองกลางหมายเลขหกเอาไว้อย่างเหนียวแน่นทำให้ไม่มีใครเชื่อว่าวาตารุเอนโดนั้นจะสามารถแจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลได้แต่สุดท้ายในเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาคมซึ่งเป็นช่วงที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้รับบาดเจ็บพอดิบพอดีนั้นก็ทำให้เจอร์เก้นคล็อปไม่มีทางเลือกอื่นเพราะไม่มีผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับให้ได้ใช้งานซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็ได้เดิมพันและเสี่ยงที่จะส่งวัตารุเอนโด ลงเล่นแทนที่ของอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์และสุดท้ายกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้ก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับลิเวอร์พูลแบบไม่น่าเชื่อแต่ที่นั้นก็ต้องชื่นชมสายตาอันเฉียบแหลมของเจอร์เก้นคล็อปที่เชื่อมั่นวาตารุเอนโดว่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูลและเขาก็ทำแบบนั้นได้จริงๆนะครับ ลือสนั่นลิเวอร์พูลเล็งเสริมทัพแอนโทนีโรบินสันอดีตกองกลางของเอเวอร์ตันในฐานะดีลเซอร์ไพรส์ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ มีรายงานข่าวล่าสุดออกมาว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นได้ค้นพบเป้าหมายรายใหม่ที่มีโอกาสจะคว้าตัวเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ หลังจากที่ณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาว่าตัวผู้เล่นรายนี้น่าจะเข้ามาช่วยเหลือทีมในช่วงที่ทั้งแอนดี้โรเบิร์ตสันและคอสตัส ซามิกัสกำลังพักรักษาตัวอยู่ในเวลานี้ในขณะที่ทางด้านของโจโกเมสนั้นก็ไม่ใช่ผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายโดยธรรมชาติฉะนั้นทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องแก้ไขปัญหาผู้เล่นแนวรับอย่างเร่งด่วน โดยรายงานล่าสุดออกมาจากทางด้านของแกรมไบลี่สายข่าวชื่อดังจาก เก้าสิบ เมนก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการทำข้อตกลงกับแอนโทนีโรบินสันกองหลังตัวเก่งจากสโมสรฟูลแลมโดยณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะได้ตัวแอนโทนีโรบินสันเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยนั่นเพราะลิเวอร์พูลต้องการที่จะแก้ไขปัญหาผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ได้รับบาดเจ็บไปพร้อมๆกันถึงสองคนนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับแอนโทนีโรบินสันเมื่อครั้งในอดีตนั้นเคยเป็นกองหลังของทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันทีมคู่ปรับร่วมเมืองของลิเวอร์พูลโดยทางเอเวอร์ตันนั้นได้ขายแอนโทนีโรบินสันให้กับทางด้านฟูลแลมในราคาสุดถูกเพียงแค่สองล้านปอนด์เท่านั้นแต่ทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมนะครับที่จะเจรจากับตัวแทนของสโมสรฟูลแลมในเดียวกันย้ายทีมของแอนโทนีโรบินสันและถ้าหากว่าทางสโมสรฟูลแลมไม่โกงราคาค่าตัวนักเตะรายนี้มากจนเกินไปแล้วแล้วก็ก็เชื่อได้ว่าน่าจะมีโอกาสสูงพอสมควรเลยทีเดียวที่ลิเวอร์พูลจะเข้ามาไล่ล่าตัวกองหลังรายนี้เข้าสู่ทีมนะครับแต่ถึงนั้นก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นอาจจะไม่จริงจังกับดีลการย้ายทีมของแอนโทนีโรบินสันเท่าไหร่นักนั่นก็เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่แอนดี้โรเบิร์ตสันสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งแล้วแล้วก็ก็เชื่อได้ว่าแอนโทนีโรบินสันนั้นน่าจะได้เป็นเพียงแค่ผู้เล่นตัวสำรองของลิเวอร์พูลเท่านั้นดังนั้นหลายฝ่ายจึงมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจอย่างจริงจังในดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้แต่อย่างใดและก็มีความเป็นไปได้ที่ดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้นั้นน่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ แฟนหงส์แดงเฮอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หายดีแล้วและพร้อมกลับคืนสู่สนามอีกครั้งในช่วงปีใหม่ หลังจากที่ในเกม Boxing Day ที่ลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นสามารถบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่ได้ สองศูนย์ ถึงเทรมัว และไฮไลท์ของลิเวอร์พูลในเกมนั้นนี้ก็คือการต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของดิโก้โจตาโดยการกลับมาของศูนย์หน้าชาวโปรตุเกสรายนี้สามารถยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้ในทันทีเมื่อได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามอีกครั้งหลังหายหน้าหายตาไปนานและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะได้รับข่าวดีอีกครั้งเมื่อมีรายงานมาว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นนะครับพร้อมแล้วที่จะกลับมาลงสนามช่วยเหลือทีมได้อีกครั้งในช่วงปีใหม่นี้ โดยรายงานนี้มาจากพอจอยนะครับสายข่าววงในชื่อดังจากเดอะไทม์ก็ได้ออกมาตีข่าวรายงานล่าสุดว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลกของลิเวอร์พูลนั้นในตอนนี้ได้มีการคาดการณ์เวลากลับมาลงสนามอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคาดการณ์กันว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับนิวคาสเซิลในวันปีใหม่นั้นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์น่าจะพร้อมแล้วละครับสำหรับการลงสนามในเกมในนัดดังกล่าวนี้ โดยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นไม่สามารถลงสนามช่วยเหลือลิเวอร์พูลได้เลยในช่วงสามสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้รับอนุญาตจากทางทีมแพทย์แล้วนะครับว่าตัวของเขานั้นพร้อมแล้วที่จะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ในเกมในนัดหน้าที่ลิเวอร์พูลมีคิวพบกับนิวคาสเซิลได้ในทันที และหลังจากข่าวดังกล่าวนี้เองก็ทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นรู้สึกเบาใจเป็นอย่างมากหลังจากที่ในช่วงหลังปีใหม่นั้นทั้งโมซาลาห์และวาตารุเอนโดนั้นจะต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติประมาณหนึ่งเดือนเต็มซึ่งการกลับคืนสนามได้ของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นทำให้ทางเจอร์เก้นคล็อปมีตัวเลือกในตำแหน่งกองกลางตัวรับไว้ได้ใช้งานพอดิบพอดีในช่วงที่วาตารุเอนโดนั้นไม่อยู่กับทีมแต่ถึงนั้นก็คาดว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นไม่น่าที่จะได้ลงสนามในเกมในนั้นนัดที่ลิเวอร์พูลจะพบกับนิวคาสเซิลในทันทีอย่างแน่นอนนั่นก็เพราะว่าทางด้านของวัตรุเอนโดนั้นจะอยู่ช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลเป็นเกมสุดท้ายซึ่งนั่นทำให้เชื่อได้ว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะเลือกใช้งานวัตรุเอนโดมากกว่าทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับขึ้นมาเหมือนหมาดโดยคาดการณ์กันว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นจะได้รับโอกาสกลับคืนสู่สนามอย่างเป็นทางการอีกครั้งในเกม เอฟ เอ คัพที่ลิเวอร์พูลจะพบกับอาร์เซนอลในวันที่เจ็ดมกราคมที่จะถึงนี้ กรีดมันออกมาพระติกเอฟรานะครับเล่นมุกอยากร้องไห้ในห้องน้ำหลังเห็นหงแดงขึ้นจ่าฝูงแทบไม่อยากจะมองพาทริกเอฟรานะครับอดีตฟูลแบ็กเลือดเฟรนช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกเครดิตให้ลิเวอร์พูลสมควรขึ้นเป็นจ่าฝูงในลีกและน่าจะยึดตำแหน่งนี้ได้แบบยาวๆเนื่องจากพวกเขามีความคงเส้นคงวาพร้อมปล่อยมุกตลกเฟือดอยากเข้าห้องน้ำไปร้องไห้หลังเห็นหงแดงได้ดิบได้ดีในเวลานี้พาทริกเอฟรานะครับตำนานแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นมุกตนอยากเข้าไปร้องในห้องน้ำหลังเห็นหงแดงลิเวอร์พูลก้าวขึ้นไปเป็นจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์อังกฤษในฤดูกาลนี้ ทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในแมตช์บุกชนะเบอร์ลี่ สองศูนย์ เกมลีกช่วง Boxing Day เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทำให้ทีมแซงหน้าอาร์เซนอลซึ่งจะลงเล่นกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ขึ้นไปยึดหัวตารางคะแนนเรียบร้อยแล้ว จากผลงานชั้นยอดทำให้เอฟราซึ่งทำหน้าที่เป็นพิธีกรให้กับรายการ Amazon Prime Sport ยอมรับว่าลิเวอร์พูลเป็นคู่แข่งในการแย่งชิงลีกและสมควรที่จะได้รับเครดิตจากผลงานที่ยอดเยี่ยมในเวลานี้ ผมไม่อยากตอบคำถามนี้เลยกรณีลิเวอร์พูลขึ้นไปรั้งจ่าฝูงในลีกเราต้องมีความเป็นกลางเพราะเราทำงานให้กับรายการทีวี เราต้องการยกเครดิตให้กับลิเวอร์พูลและพวกเขาก็สมควรได้รับสิ่งนี้ผมคิดว่าพวกเขาเป็นคู่แข่งลุ้นแชมป์อย่างจริงจังเราพูดกันเยอะมากเกี่ยวกับแมนซิตี้และอาร์เซนอลซึ่งแน่นอนว่าซิตี้ก็ยังมีเกมในมืออีกถึงสองแมตช์แต่ลิเวอร์พูลผมคิดว่าพวกเขากลับมาแล้วพวกเขาขึ้นเป็นจ่าฝูงลีกและพวกเขาจะรักษาตำแหน่งนี้ได้เพราะพวกเขาเล่นได้อย่างคงเส้นคงวาพวกเขายังมีผู้จัดการทีมชั้นยอดคุณคงเห็นว่าผมไม่มีความเป็นกลางผมให้เครดิตลิเวอร์พูลมากเกินไปตอนนี้ผมอยากเข้าไปร้องไห้ในห้องน้ำแล้วอดีตดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสระบุ แรงมากนายกเศรษฐาแซวหนักแข้งแมนยูมีแค่ใจแต่ไร้ฝีมือฟันธงอาร์เซนอลทวงฝูงคืนได้ไหม แฟนหงส์คึกคัก นายกเศรษฐานะครับสมบทสาวกแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังทีมเก็บชัยชนะนั่งจ่าฝูงแซวแรงแมนยูฝีมือไม่ค่อยมีแย้มมูลค่าทีมเป็นแสนล้านแต่มีกองหน้าชื่ออะไรก็ไม่มีใครรู้พร้อมแสดงทัศนะอาร์เซนอลจะชนะเวสต์แฮมทวงบัลลังก์จ่าฝูงนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืน ควันหลงหลังจากการที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่ สองศูนย์ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษนัดที่ สิบเก้า ที่สนามเทิร์ฟมัวร์เมื่อวันอังคารที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมาทำให้พลพรรคหงส์แดงเก็บเพิ่มไปเป็น สี่สิบสอง แต้มขึ้นไปรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนในเวลานี้นำห่างอาร์เซนอลอยู่ สอง แต้มแต่ลงเล่นมากกว่าอยู่หนึ่งนัดโดยปืนใหญ่จะลงเตะกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยตีสาม ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงบ่ายวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวถึงอันดับตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เวลานี้ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงว่าเดี๋ยวคืนวันพฤหัสบดีอาร์เซนอลก็จะชนะขณะเดียวกันเมื่อถามว่าบรรดาผู้สื่อข่าวที่เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หลายคนนายเศรษฐาแซวว่าแมนยูมีแต่ใจอย่างเดียวฝีมือไม่ค่อยมีทำเอาบรรดาสื่อมวลชนนะครับที่ไปสัมภาษณ์ต่างปรบมือชอบใจกันยกใหญ่ นอกจากนี้แล้วนะครับนายกรัฐมนตรียังพูดถึงผลการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอาชนะแอสตันวิลล่าไป สามประตูต่อสองอีกว่าเมื่อคืนตื่นมาเข้าห้องน้ำในช่วงเวลาประมาณตีสามกับตีสี่ยังเห็นว่าแมนยูตามหลังวิลล่าอยู่เลยแต่ปรากฏว่าจบเกมผลพลิกกลับมาชนะ สามประตูต่อสอง ทำไมต้องให้กองกลางตัวรับมาทำประตูซึ่งเป็นไปไม่ได้แมนยูเป็นทีมที่มีมูลค่าเป็นแสนล้านแต่มีกองหน้าชื่ออะไรใครรู้บ้างไม่มีใครรู้ฮอยลุนยิงได้ดีใจจนร้องไห้ ภารกิจช่วยชาติเช็คเลยลิเวอร์พูลอดใช้งานโมเมดซาลาห์เกมไหนบ้าง พลาดเกมไหนบ้างเปิดโปรแกรมแปดนัดนะครับที่บังโมโมเมดซาลาห์นะครับจะพลาดลงเล่นกับลิเวอร์พูลหากทีมชาติอียิปต์ไปได้ไกลถึงนัดชิงเจ้าทวีปแอฟริกาช่วงต้นปีหน้าขณะที่วาตารุเอนโดจะต้องมาเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่นในศึกเอเชียคัพในช่วงเวลาเดียวกัน โมเมดซาลาห์ครับปีกทีมชาติอียิปต์เตรียมลงเล่นกับลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายในเกมต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันจันทร์ที่หนึ่งมกราคมนี้ก่อนที่จะไปทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบสุดท้ายที่ประเทศไอวอรี่โคสต์ระหว่างวันที่สิบสามมกราคมถึงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้ เวลานี้หงส์แดงนะครับกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยล่าสุดบุกไปชนะเบอร์ลี่ สองศูนย์ ในวันอังคารที่ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาทำให้ลงเตะไปแล้วสิบเก้านัดมีสี่สิบสองคะแนนนำให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมอันดับที่สองอยู่สองแต้มก่อนที่ปืนใหญ่จะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบแปดธันวาคมนี้ แน่นอนว่าการขาดหายไปของซาร่าคงทำให้บรรดาเดอะคอปอดหวั่นใจอยู่บ้างไม่น้อยหลังเจ้าตัวยังคงทำผลงานได้ดีในซีซั่นนี้โดยถ้าทีมชาติอียิปต์ทะลุไปได้ไกลในทัวร์นาเมนต์แมตช์ชิงเจ้าทวีปแอฟริกาก็จะส่งผลให้ลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ต้องอดใช้งานบังโมถึงแปดนัดดังนี้นะครับ หนึ่ง นัดพบกับอาร์เซนอลในศึกเอฟเอคัพรอบที่สามโดยจะออกไปเยือนวันที่เจ็ดมกราคม สอง นัดพบกับฟูลแลมในศึกคาราคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกโดยจะเล่นที่แอนฟิลด์วันที่สิบมกราคม สาม นัดพบกับบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยจะออกไปเยือนในวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม สี่ นัดพบกับฟูลแลมในศึกคาราคัพรอบรองชนะเลิศซึ่งเป็นนัดที่สองจะออกไปเยือนวันที่ยี่สิบสี่มกราคม ห้า ในศึกเอฟเอคัพรอบที่สี่หากผ่านเข้ารอบนะครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะพบกับใคร โดยจะลงเล่นในวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือวันที่ยี่สิบแปดมกราคม หก พบกับเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกโดยจะเล่นที่แอนฟิลด์วันที่สามสิบเอ็ดมกราคม เจ็ด พบกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกโดยจะออกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมวันที่สี่กุมภาพันธ์ และ แปด พบกับเบอร์ลี่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยจะเล่นที่แอนฟิลด์ในวันที่สิบกุมภาพันธ์ นอกจากในรายของซาลาห์แล้วนั้นลิเวอร์พูลยังหมดสิทธิ์ใช้งานวาตารุเอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นอีกด้วยในช่วงเวลาเดียวกันหลังเชื่อว่าเจ้าตัวจะมีชื่อติดทัพซามูไรบลูไปทำศึกเอเชียคัพที่ประเทศกาตาร์ ระหว่างวันที่สิบสองมกราคมถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะครับโอ้ โหขาดไปเป็นเดือนนะครับท่านผู้ชม ลาก่อนมันจบเร็วจริงๆเฟอร์มิโนพร้อมอำลาอัลอาลีปีใหม่ในทันที โรเบโตเฟอร์มิโนพร้อมย้ายออกจากอัลอาลีแล้วนะครับในทันทีที่ตลาดหน้าหนาวเปิดทำการหลังผลงานไม่เป็นอย่างที่คิดและติดลบมาตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในลีกซาอุ มีแววจบเราแบบไม่ทันตั้งตัวโรเบโต เฟอร์มิโนอดีตดาวยิงของลิเวอร์พูลที่เป็นข่าวพร้อมย้ายออกจากอัลอาลีต้นสังกัดในซาอุดิอาระเบียโปรลีกในทันทีที่ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้เปิดทำการหลังทำผลงานเป็นไปได้อย่างติดลบมาโดยตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในตะวันออกกลางเฟอร์มิโนนะครับปิดตำนานกับลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นที่แล้วและย้ายออกพร้อมสถิติการลงสนามกับลิเวอร์พูลสามร้อยหกสิบสองนัดซัดไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดประตูโดยมีส่วนร่วมกับเจ็ดแชมป์รายการด้วยกัน แม้จะได้รับข้อเสนอจากหลายทีมในยุโรปนะครับกระทั่งมีการเชื่อมโยงกับยอดทีมอย่างบาร์เซโลนาอินเตอร์มิลานหรือเอซีมิลานแต่ท้ายที่สุดแล้วนะฮะกองหน้าซัมเบอร์บราซิลเฟอร์มิโนในวัยสามสิบสองปีก็ตกลงเซ็นสัญญากับอัลอาลีจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ที่อัลอาลีหัวหอกบราซิเลียนได้เล่นเคียงข้างอดีตคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกหลายรายทั้งริยัสมาเลสจากแมนซิตี้ปาลังแซงแม็กซิแมงจากนิวคาสเซิลและเอดูอาร์เมนดี้จากเชลซีอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่ประเดิมสนามด้วยการกดแฮตทริกเหมาคนเดียวสามลูกใส่อัลอาเซมในเกมเปิดสนามเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมแล้ว จนถึงณตอนนี้เฟอร์มิโนลงสนามรวมสิบแปดนัดแล้วไม่สามารถยิงประตูเพิ่มได้อีกเลย ยอดการพังประตูที่นิ่งสนิทของเฟอร์มิโนนั้นทำให้อัลอาลีมีเกมที่สะดุดเสียแต้มไปหลายนัดและตอนนี้รั้งอันดับที่สามโปรลีกซาอุแบบตามหลังจากฝูงอัลอิลัดห่างไกลถึงสิบสามแต้มหลังจากผ่านพ้นไปสิบแปดนัด อีกทั้งเฟอร์มิโนยังไม่ได้ถูกใช้งานเป็นตัวจริงหลายเกมหลังสุดโดยเดอะมิเรอร์ระบุว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เจ้าตัวพร้อมที่จะย้ายออกจากอัลอาลีอย่างรวดเร็วในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้หากได้รับการทับทามอย่างจริงจังการกลับสู่ยุโรปอีกครั้งก็มีความเป็นไปได้นะครับเช่นเดียวกับการโผล่ไปเล่นกับสโมสรอื่นในลีกซาอุเช่นอัลฟาเตสหรืออัลอิติฟักที่ไรหลังสุดในการทำทีมของสตีเวนเจอราร์ดตำนานดาวเตะของลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ